พี่น้อง เอารถไถมาปราบหญ้า หญ้ารกหลาย เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องจะเบิ่ง หญ้ารกคักรกแน่ ใหญ่ไวไว เดือนเดียวเนี่ยนี่ที่ถอนมันออกนะ โอ้ ตอนแรกว่าสิบ่ทันไถ มาเบิ่งแบบมันรกแฮง ก็สิฮอดอีกเดือนหนึ่ง 2 เดือน อีกเดือนหนึ่งเนาะ ปีใหม่ เดือนกว่าๆ ก็สิมาไถปีใหม่ โอ้ย คือสิบ่ไหวดอก มันสิแตกกอแตกจัง หญ้าตัวนี้ตัวร้ายมาก แตกแพร่พันธุ์ดีคัก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หลายคัก พุ้น แตกออก โอ้ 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 ตายยากคักเลยนี่ ต้นนั่นหญ้านี่ เบิ่งรถไถสิสู้ไหวบ่ เอ้า สิไถเบิ่งฮอดปีใหม่สิขึ้นอีกบ่ สิขึ้นหลายปานใด ไถอันคุ้มหญ้าพี่น้อง บ่ให้มันขึ้นหลาย บ่ทันมีแนวปลูกดอก นี่แหละ อันเพิ่นถอนมันออกแล้ว ก็จักสิปลูกหยังหั้นนะ ยังตัดสินใจบ่ได้ ก็เลยปล่อยไว้เบิ่งหญ้าขึ้นคักขึ้นแน่ พู้นน่ะ ตรงนี้ขอบสระ สระนี่ก็เป็นสระน้ำน้อย สระพู้นก็สระใหญ่ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยหลายดอก มันน่า ดินมันเข้าไปถมตาน้ำ ไหลไปถมตาน้ำ นี่ รถไถมาคุ้มไว้ นี่เบิ่งมันแตกออก ฟัน พี่น้อง ฟันกอมันออกไปแล้วนี่ เบิ่ง บ้านพี่น้องมีบ่จ้ะพี่น้อง นี่ มันแตกออกใหม่ เห็นบ่ ฟันกอมันออกมาปานนี้แล้ว มันยังบ่ไปอยู่พี่น้อง มันแตกออกมาอีกนี่ โอ้ย สะออน สะออนความงาม สะออนความมันสู้ชีวิตของหญ้า เพิ่นสู้ชีวิตคักคัก เพิ่นแตกใหญ่ แผ่ไว แตกใหญ่แผ่ไว เบิ่งนี่พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนคัก เออ แล้วเอารถไถมาคุ้มเพิ่นไว้ บ่ให้เพิ่นขยายไปหลายกว่านี้ <laughs> เอาคุ้มไว้ก่อน ไถคุ้มไว้ก่อน เออ พี่น้อง บ้านไผมีแหน่เนาะพี่น้อง หญ้าแบบนี้ เขาเอิ้นหญ้าหยังจะว่า เขาเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์ว่าซั่นว่า แบบนี้ขึ้นดีคัก หญ้าคอมมิวนิสต์ เพิ่นว่าให้เอายาอันฉีดหญ้ามาฉีด แบบหญ้าแบบ เขาฉีดแบบดูดซึมแตะสวนเขา มันบ่ค่อยขึ้นพี่น้อง มันขึ้นแต่อันหญ้าอันต้นดอกหญ้าเล็กๆน้อยๆ ต้นนั้นมื้อนี้บ่มีของเพิ่น ของเจ้าของมันหยังเต็มไปหมด พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง บ้านผู้ใดมีแบบนี้ คอมเมนต์มาเว้ากันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ปราบจั่งใด คุ้มจั่งใด นี่แหละ รถไถก็สู้กับหญ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ต้นหญ้ายังคุ้มรถไถอะ บังรถไถอะ คือเบิ่งว่ามันสูงส่ำใด <sighs> เอาพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ค่อยว่ากันใหม่เนาะ เบิ่งคลิปใหม่นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า